แชร์เก็บไว้เลย เพียงแค่ทำเช่นนี้ทุกวัน คุณจะหายจากโรคไทรอยด์โดยไม่รู้ตัว ต่อไปนี้คือสูตรที่คิดค้นโดย ดร.ไอกอร์ คินจาตกิน แพทย์ชื่อดังจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ที่ได้เผยแพร่ในรายการสุขภาพของประเทศรัสเซีย สูตรนี้ช่วยในกรณีที่การทำงานของไทรอยด์ผิดปกติ ต่อมไทรอยด์มีลักษณะคล้ายปีกผีเสื้อ มีสองแฉกทั้งซ้ายและขวา ซึ่งเป็นส่วนเชื่อมของคอคอดหรืออิสมัส ก่อนเข้านอน ให้คุณหั่นหอมใหญ่ และนำมาถูนวดเป็นวงกลมรอบคอบริเวณต่อมไทรอยด์ ทิ้งน้ำหัวหอมไว้ที่คอ โดยที่ไม่ต้องล้างออก วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์ให้ดีขึ้นอย่างสมบูรณ์ อีกหนึ่งเคล็ดลับของดร.โทซูนอฟ คือการร้องเพลง แพทย์ได้ให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ว่า การร้องเพลงจะช่วยลดความบกพร่องในการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ และวิธีนี้เรียกว่าจักระลำคอ เขากล่าวว่า โดยทั่วไปแล้ว ระบบของต่อมไร้ท่อทั้งหมดนี้ มีการเชื่อมต่อกับอารมณ์ของมนุษย์ โดยเฉพาะอารมณ์ความรัก เมื่อเกิดปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ ผู้ป่วยจะรู้สึกหงุดหงิด ไม่สบอารมณ์กับสิ่งรอบตัว และบางครั้งอาจทำอะไรร้ายๆต่อคนรอบข้างได้อีกเช่นกัน อารมณ์ในด้านลบนี้จะเข้าไปฝังอยู่ในร่างกาย และถูกสะสมในต่อมไทรอยด์และนำมาซึ่งอาการล้มป่วย อารมณ์ต้องการการเคลื่อนไหว เพื่อกำจัดอารมณ์ในด้านลบที่สะสมนี้ออกไป และการร้องเพลงตามที่แพทย์ได้กล่าวไว้ช่วยได้ เนื่องจากการร้องเพลงจะทำให้เกิดการกระตุ้นในต่อมไทรอยด์ เนื้องอกร้ายๆที่สะสมอยู่ในต่อมไทรอยด์จะค่อยๆหายไป อีกทั้งการร้องเพลงจะช่วยเพิ่มความสุข ไม่ว่าคุณจะประสบกับปัญหาใดๆ คุณควรร้องเพลงด้วยความรู้สึกปิติยินดี และร้องด้วยความรัก มันจะช่วยทำให้คุณและคนรอบข้างมีความสุข และการทำงานของต่อมไทรอยด์ของคุณจะค่อยๆกลับมาเป็นปกติ การทดสอบด้วยไอโอดีน โดยวิธีมาลาคอบ การทดสอบนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ ก่อนเข้านอน ให้คุณใช้โพวิโดนไอโอดีน สารชนิดนี้หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป ใช้สำลีจุ่มสารชนิดนี้ และทาไปยังกล้ามเนื้อบนมือซ้าย ทาทับ3ชั้นให้ทั่วกล้ามเนื้อ ทิ้งไว้สักพักให้แห้งและเข้านอน ในตอนเช้า ให้คุณสังเกตไปที่มือของคุณ หากรอยบนมือของคุณหายไป นั่นหมายความว่าร่างกายของคุณขาดสารชนิดนี้ และวิธีนี้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆต่อร่างกายของคุณ เพราะได้ทำการทดลองผ่านผิวหนัง ซึ่งก็แปลได้ว่า คุณต้องเพิ่มสารไอโอดีนให้มากขึ้น เพื่อลดปัญหาของต่อมไทรอยด์ นอกเหนือไปจากนี้แล้ว คุณจำเป็นต้องใส่ใจกับสุขภาพของคุณให้มากขึ้นอีกด้วยเช่นกัน อ้างอิง yourhealthycupoftea.com แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ